ตัวนอกสามตัวครับเป็นไงบ้าง
ก็มันจะมีอุบิเหตุนิดนึงนะครับเกี่ยวกับตัวต่างชาติที่ว่าความจริงเรา squad เราคือมีเกาหลีอีกหนึ่งคน แล้วก็มี ยุโรป2คนนะครับ แต่ทีนี้ช่วงก่อนที่จะ ปิดตลาดทางนักเตะ เกาหลีก็ได้แจ้งกับทีมว่าจำเป็นต้องกลับไป ที่บ้านเนื่องด้วยเรื่องของส่วนตัวเหตุผลส่วนตัวนะครับ ก็เลยทำให้ในช่วงโค้งสุดท้ายจากตอนแรกที่เราก็เตรียม pre-season กันมาเกือบ 2 เดือนนะครับ ก็ทำให้ต้องพยายามหาเร่งหาตัวที่เข้ามาแทนก็ได้เป็นไนจีเรียมานะครับกองหน้าก็เข้ามาแทนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ปรับตัวเข้ากับทีม ส่วนอีก 2 คนก็ อยู่เตรียมทีมมาก็เกือบ 2 เดือนแล้วครับ ก็ปรับตัวได้ดีดีดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ก็อาจจะต้องมีเรื่องของจังหวะอะไรอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่อาจจะต้องปรับเข้าให้เข้ากับ Football ในประเทศไทยนะครับ รวมถึงความเข้าใจระหว่างเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ เพราะว่าโอเคเข้ามาจากวัฒนธรรม Football ที่มันค่อนข้างแตกต่างจากบ้านเรานะครับ อาจจะมีการเรื่องของจังหวะ Football เรื่องของ ความเข้าใจในการเล่นอะไรต่างๆ ที่อาจจะต้องทั้งนักเตะไทยรวมถึงนักเตะต่างชาติเนี่ยอาจจะต้องปรับจูนเข้าหากัน แต่ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่ามันเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
โอเค